ครับสวัสดีครับกับสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับเด้อครับวันนี้ก็ได้ถึงเวลา อาจารย์สมหวังก็สิได้ขอโชคลาภอยู่ต้นโพธิ์ใหญ่ วัดป่าเนินหินแดงนะครับนะครับหม่องนี้เพิ่นก็เคยให้ตรงๆนะครับมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้านะครับ อาจารย์ก็ได้ปักกฐินให้กับเราเทพเทวดาปู่แปดศอกปู่นันตลาดปู่มุจลิน ปู่เทพสุริยันปู่ขุนอินทร์ประมูลอาจารย์ก็ได้ เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้เพิ่นเอานิมนต์นะปู่เด้อนิมนต์เด้อ นี่นะครับดวงเทพดวงธรรมเพิ่นลอยมาแล้วเพิ่นลอยมาแล้วพ่อพี่น้อง อ่าเบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องนะครับเพิ่นมาฮอดมาถึงแล้ว นี่เป็นดวงเทพดวงธรรมเพิ่น เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเฮาเด้อครับพ่อพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ อ่าได้มาขออยู่ต้นโพอาจารย์ก็ อ่าบวงสรวงอยู่ศาลากลางน้ำนะครับเด้ออาจารย์ก็ไปว่างบวงสรวงอยู่ศาลากลางน้ำณมื้อนี้อาจารย์ก็ อ่าถือว่าได้มาขอเพิ่น อ่าเอาโชคเอาลาภสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆฝากไปพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน ก็คงสิเป็นบุญเป็นกุศลเฮานะครับงวดที่แล้วเพิ่งได้เขียนให้สี่สี่หกนะครับ อ่า สี่หกนะครับสี่สี่หกสี่หกครับพ่อพี่น้องนะครับก็ถือว่า โชคดีกันหลายคนอาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณ นะครับผู้ใหญ่อยากร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพกฐินก็เชิญได้นะครับเด้อครับพ่อพี่น้อง ลูกหลานของปู่แปดศอกนะครับก็เชิญได้ เพราะว่ามือทอดกับวันที่สามสิบเอ็ดมืออื่นก็เป็นมือโฮมอาจารย์ก็จัดให้เต็มที่หากล้วยเป็นลอยๆเชี่ยพุ่นละพ่อพี่น้อง นะครับเอาไม้เพิ่นเพิ่นให้เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดให้ครับ ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญเด้อพ่อพี่น้องเอา ปู่เอ้ยนิมนต์เด้อ นิมนต์ขอโชคขอลาภเด้อเอานิมนต์เด้อปู่เด้อให้เป็นบุญเป็นบารมีเด้อ เออ นะครับสีเขียวๆนี่เป็นดวงปู่แปดศอกนะครับเด้อครับเพิ่นลอยมาแล้วเพิ่นสิให้โชคให้ลาภเฮาแล้ว ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญด้วยอานิสงส์ผลมือนี้ นะครับก็เป็นบุญแท้ๆครับมื้อนี้ถือว่าเป็นบุญ บุญอันยิ่งใหญ่เด้อพ่อพี่น้องนะครับนี่คือต้นโพธิ์ใหญ่ นะครับเพิ่นก็เคยให้นะครับเพิ่นก็ให้ได้มาหลายงวดนะครับ เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างพออาจารย์ปักกฐินนี่แล้วเสร็จก็สิสร้างกุฏ ทดแทนกุฏไฟใหม่ให้พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ให้เราเทพเทวดาเพิ่น นะครับไม่บ่ว่า ด้วยอานิสงส์ผลบุญนะครับผู้ใดกินได้ท่านนำก็กลับไปลอยเท่าพันเท่าเด้อ
อืม
เออ เป็นยังไง เออ
มาขอโชคขอลาภนำปู่ละปู่เอ้ย สิเป็นบุญใหญ่แล้ว
เออ
สิเป็นบุญกฐิน
กูจะให้สิบปันซากูสิให้
สาธุปู่สา
ลือ
ธุ
กูสิให้
ปู่ก็เห็นแล้วล่ะที่
คนลื
เบิ่งลูกเบิ่งหลานเถอะ อืม โอ้ยปู่คือดีเถอะวะ เห็นแล้ววะนี่แม่
อ กู
เห็นแล้วบอกปู่เอ้ยโผดภายลูกหลานนี่เด้อ
ดีใจ
เห็นแล้วที่ปู
กูเขียนให้เลย
สมมุติให้เพิ่น สมมุติให้เพิ่น สมมุติให้เพิ่นเออเพิ่นเขียนแล้ว
ปูเอ้ยเขียนงามๆเด้อปู
กูเขียนให้เลย
ผู้ขาแห้งหมด
มึงต้องอ้อกตัวนี้
เอ ยผู้ดีใจคักลองบ่โดนจังเม็ดแล้วนี่เนาะ
ตัวนี้ละ
เอ้ยเขียนงามๆเด้อตามไว้นุ่งนี่ผู้เฒ่าปู เอาคักๆเด้อปูเด้อ อันใด ม้วนไปพร้อมเนี่ยปู มันบ่เห็นหงดิผู้เฒ่า เขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยังมือ เมื่อบอกนี่เด้อปูเอ้ยสาธุเด้อ ให้คนได้ซาตึมตึมเด้อปู เอาเลยจังๆเลยปู
สิบวันซา บาน
แม่นอยู่ปูเอ้ยอย่าเขียนหลายตัวเด้อปู โอ้ย
เอานี่ละสู้เอ้ย สู้รวยเดุ้
สาธ
อ บุญใครบุญมัน เออ
เขียนชัดบ่ล่ะปูตาแห่งเว้น
ชัดอยู่เด้อแม่
บ่
เออ
เอาบุญเอาล่างเด้อปูเด้อ
เอามา เอาขันมาให้กูแล้ว
อะไร
วันนี้วันออกพรรษานะ
โอ้ยแม่นี่ล่ะปู
เออลาพระเจ้า
สาธุปูเอ้ย ให้ลูกหลานสมความมุ่งมั่นปรารถนาพ่อได้กินได้ทานแน่ มีแก้วตาทิพย์เป็นยังไงเป็นยังไงปูก็สนใจอยู่ตรงนั้นนี่แดงนั่น
โอ้ลูก
อันไหนเป็นอันไหนก็ได้ มึงแย่งลูกหลานเพิ่งบ้าบุญบารมี
เออ กูไปแล้วนะ ขอให้พวกมึงโชคดีรวยกันทุกค
สาธุปูเอ้ยสาธุสาธุ
น
โอ้ยคือบอกง่ายแต่ว่าปูนี่ดีนี่เนาะ
พยายหวัง พี่ ยายเออเออเออ
มามาหวังเอ้ยหวังมา มามามาปูให้เฮาแล้ว มาเนี่ยบอกละมาบึงช่วยกัน เออ เออ ปูบอกเฮาแล้ว บ่โดนจักเม็ด
ครับ ครับพ่อพี่น้องนะครับเด้อเบิ่งเอาเด้อครับพ่อพี่น้อง
เบิ่งเอาที่ถากกัน
นะครับ เอาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่ปู่เพิ่นเขียนให้ปู่แปดศอก เพิ่นเขียนให้แล้วพ่อพี่น้อง เอาเบิ่งเอาครับพ่อพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา ครับนี่ล่ะคือโตเพิ่นเขียนให้พ่อพี่น้องนะครับ เอ้ย ครับพ่อพี่น้องนะครับเด้อ เบิ่งเป็นตัวใดเกาะ
สี่หกสาม
สี่หกสามพ่อพี่น้องนี่ตรงที่ถากไว้นะครับเด้อเพิ่นถากไว้กับตัวใดอีกล่ะ
กับเทิงๆนั่นมัน อิหยังนี่
เบิ่งคักๆเด้อเบิ่งคัก
สองสองสามเจ็ด
ๆสองสามเจ็ด สามเจ็ด
อืม
สามเจ็ด ครับตัวใดเนาะสี่หกสามเนาะนี่เนาะ
นี่เด้สี่หกสาม
สี่สอง สี่สองหกพ่อพี่น้อง หรือสี่หกสาม เอาพ่อพี่น้องลองเบิ่งคักๆนะครับเด้อ เออ ลองเบิ่งวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับด้าตัวข้างบนเห็นสามเจ็ดครับ
สามเจ็ดกับอันนี้
สามเจ็ด
อันนี้สองอาราบิก
สามเจ็ดเอาพ่อพี่น้องตรงนี้ก็สี่ เออ
ชัด
เอาพ่อพี่น้องเนาะ
อันนี้สามเจ็ดเลยนี่
เออ ครับพ่อพี่น้องลองวิเคราะห์ซอยกันนะครับเด้ออาจารย์สมหวังนะครับอันนี้ตรงที่ถากต้นโพครับ พ่อพี่น้องว่าตัวใดก็ทักเข้ามาได้นะครับเด้อ นะครับอาจารย์ก็นะให้เห็นเป็นสามเจ็ดครับตัวข้างบน ข้างล่างนี่อาจารย์ก็เห็นเป็นเลขสี่
มันมีสองขีดมันคือเลขสี่แต่ว่ามันเป็นหนึ่งหก
เอ คือเลขสี่ ข้างหน้าคือจังหนึ่งสี่
หนึ่งสี่หกนี่คือ
หนึ่งสี่หกพ่อพี่น้องหนึ่งสี่หกครับ ข้างหน้าคือจังหนึ่งสี่หกเด้อพ่อพี่น้องหรือ เอ่อ หนึ่งเอาพ่อพี่น้องลองวิเคราะห์เบิ่งเอาเด้อครับเด้อว่าลองวิเคราะห์เบิ่งเอาอันนี้ก็คืออาจารย์ก็ทายให้เบิ่ง เออนะครับอ่าถากให้เบิ่งอุ้ยชัด เออชัดคักคือจังว่าคิดเบิ่งโอ้ยพ่อพี่น้องเบิ่งเอาตัวนี้เด้อครับพ่อพี่น้องตัวนี้ละครับ เออตัวนี้สิเป็น เออ เอาพ่อพี่น้องอาจารย์ได้เฮ็ดวงกลมๆให้นะครับเด้อให้เบิ่งเอานะครับพ่อพี่น้องเบิ่งปู่เพิ่นเขียนให้ตัวใดครับ ครับอันนี้คือปู่เพิ่นเขียนให้เด้อพ่อพี่น้องคือ ตัวใดไก่พ่อพี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อครับพ่อพี่น้องนะครับ
สองมีแต่สามตัวเว้ย
นั่นน่ะบอมันมีสองสี่หกกับ
สาธุเด้อพ่อพี่น้องขอให้โชคดีรวยๆเด้อเอาเบิ่งคักๆเด้อพ่อพี่น้องเบิ่งคัก
กับสองเจ็ดนั่นน่ะ เลขขีดนั่น มันมันบ่เป็นเลขแปดด้วย
มันมันมีสามตัว
ๆครับเบิ่งคักๆเด้อพ่อพี่น้อง
สามตัวนั่นสองสี่หก ข้างล่างศูนย์
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพ่อพี่น้องนี่ครับพ่อพี่น้องเบิ่งอีกครับ นี่เพิ่นเขียนให้นี่เบอร์โทรอาจารย์มีหยังโทรมาได้นะครับเด้อเพิ่นสิไปย้ำให้ นะครับ อันนี้ที่แปล แปลออกมาเด้อพ่อพี่น้องแปลแล้วออกมาแล้วนะครับ เขากับเบิ่งใส่กันพ่อพี่น้องนะครับ อันนี้ก็แปลเป็นสี่หกสามสามเจ็ด เอา ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุขคน ครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนชาวโลกสุขุสุขคน นิมนต์นะปู่เด้อให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อสิปันซาหาบ้านลือ คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้นะครับเด้อก็อย่าลืมเก้าสองน้ำเด้อครับบวงสรวงวันที่ยี่สิบเก้าออกพรรษาพอดี สาธุโชคดีรวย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 